ในสังคมที่มีความหลากหลายทางด้านเชื้อชาติ ศาสนาและขนบประเพณี ส่งผลให้เกิดความแตกแยกทางความคิด แต่ที่ชุมชนแห่งหนึ่งในจังหวัดอุดรธานีค่ะ ชาวมุสลิมและชาวพุทธที่นี่อยู่ร่วมกันอย่างสันติสุข ให้เกียรติและเคารพซึ่งกันและกัน โดยมีสถานศึกษาเชื่อมโยง และหล่อหลอมความคิดให้เป็นหนึ่งเดียว รายละเอียดติดตามได้จากรายงานพิเศษค่ะ
คุณครูอิกบัน หวันหมาด ครูหนุ่มจากจังหวัดยะลากำลังสอนวิชาพละศึกษาให้กับนักเรียน โรงเรียนสันติธรรมวิทยาบ้านหนองหมื่นเท้าตำบลโนนสูงอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี โรงเรียนที่มีความหลากหลายทางศาสนา มีทั้งนักเรียนไทยพุทธ มุสลิมและคริสเตียน อยู่ร่วมกันบนวิถีตามบทบาทของตน และยังแลกเปลี่ยนเรียนรู้วัฒนธรรมของกันและกัน
ในเรื่องของการให้เกียรติกัน เช่นอาหาร ในในโรงอาหารของเราเนี่ยเราใช้เป็นอาหารฮาลาลทั้งหมดเลย นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเด็กทุกคนสามารถทานได้ กรณีบางคนเขาอาจจะเอาอาหารที่ไม่ฮาลาลมานะครับเขาก็รู้ว่าถ้าเกิดเอามาแล้วเขาจะต้องปฏิบัติตัวยังไงบ้าง เช่นไม่เอาไปแกล้งเพื่อนที่เป็นมุสลิมนะอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะไม่หยอกหยอกล้อกันอย่างนั้นนะครับ เพราะว่าเขาถือว่าให้เกียรติกัน นะครับขณะเดียวกันช่วงเที่ยงเนี่ย เตะฟุตบอลอยู่นะครับเล่นเตะฟุตบอลอยู่พอถึงเวลาได้เวลา ละหมาดสำหรับมุสลิมนะครับก็จะมีเสียงอาซานจากที่มัสยิดเสียงประกาศเชิญชวนไปละหมาดเนี่ย เพื่อนพอถึงเวลาเสร็จเพื่อนที่เป็นชาวพุทธเขาก็ บอก เพื่อนที่เป็นมุสลิมบอกว่าได้เวลาแล้วไปละหมาด นะฮะก็ถึงเวลาก็ไปละหมาดที่มัสยิด นะครับหรือในช่วงเดือนรอมฎอนเองที่มุสลิมถือศีลอดเนี่ย เพื่อนเขาก็ให้เกียรติกันว่าอ๋อถ้าเพื่อนคนนี้เขาถือศีลอดอยู่ก็จะไม่เอาอาหารเอาขนมอะไรไปไปหลอกล่อกัน
โรงเรียนสันติธรรมวิทยาอุดรธานี เป็นโรงเรียนวิถีอิสลามพหุวัฒนธรรม ภายใต้มูลนิธิเพื่อการศึกษา เพื่อพัฒนามุสลิมอีสาน มีนักเรียน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง คน เปิดสอนหลักสูตรมุ่งเน้น การเรียนการสอนตามหลักสันติธรรม หลักพหุวัฒนธรรมเพื่อสร้างเด็กเก่ง เป็นคนดีรับใช้สังคม
เด็กที่นี่นะครับก็มีความสุขในการเรียน อาจจะเป็นเพราะว่ามีเด็กไม่มาก ครูดูแลทั่วถึงนะครับ เด็กก็มีความสุขในการเรียนนะครับมีความสุขในการเรียน มีความสนใจในการเรียนดูว่าเด็กแต่ละคนก็มีความแตกต่างกันอย่างไร ซึ่งความแตกต่างระหว่างบุคคลของเด็กเป็นเรื่องสำคัญใช่ไหมครับ แต่เด็กที่เนี่ยเนี่ยเขาจะดูแลครูจะดูแลดี ผมถามหลานว่า ผมทำถามว่า ปีหน้าย้ายโรงเรียนไหมเขาบอกไม่ยอม ยังไงก็ต้องอยู่ที่นี่ไม่ยอม
แล้วไง คนบ้านเดียวกันอยู่แล้วนะบ่ได้คิดยากว่าเออเฮาสิไป
อามินะลาวานผู้ปกครองนักเรียนแสดงความรู้สึกมั่นใจการเรียนการสอนของโรงเรียนวิถีอิสลามพหุวัฒนธรรมแห่งนี้
เว้าภาษาหยังสิไป
โดยได้ส่งบุตรหลานมาเรียนที่นี่ จากการได้สัมผัสมาหลายปี ทั้งเด็กนักเรียนรวมถึงผู้ปกครองและคนในชุมชนรอบโรงเรียนที่เป็นชุมชนไทยพุทธ เคารพในความหลากหลายของชาติพันธุ์ มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี และให้เกียรติซึ่งกันและกัน ถือว่าชุมชนแห่งนี้เป็นความสวยงามของสังคมพหุวัฒนธรรม
ดีมากค่ะหลานน่ะเลิกเรียนมาขอไปเที่ยวบ้านเพื่อนคนพุทธอยู่โนนสูง บางวันต้องให้ไปส่งต้องนัดเวลากันกี่ชั่วโมงกี่ชั่วโมงเขาอยากอยู่ทั้งวันนั่นแหละแต่เกรงใจญาติ <laughs> เกรงใจผู้ปกครองบ้านนู้นค่ะ
เขาก็มีความ
ก็สนิทเนี่ยเดี๋ยวเขาไปบ้านข้าวสารคือวันหยุดน่ะเขาจะขอไปเที่ยวบ้านเพื่อน รักกันมากสนิทกันมากโอ้ยเห็นกันวิ่งกอดกันยัง อ่ายังก็ เป็นสิบปีไม่เจอกันขนาดเจอกันทุกวัน <laughs> มีความผูกพันกันมาก
ในส่วนตัวมองว่ามันเป็นเรื่องที่ดีอะค่ะที่ให้ลูกได้มีโอกาสได้เรียนรู้ว่าแต่ละศาสนาเนี่ยมันมี มันมีข้อดีข้อเสียยังไงคือตัวเราเองเนี่ยเราเกิดมาเราก็รู้ว่าพ่อเราแม่เรานับถือศาสนาพุทธเราก็ไม่รู้ว่าเรานับถือศาสนาพุทธทำไมถูกไหมคะเราก็นับถือไปตามพ่อตามแม่แต่ทีเนี้ยพอลูกเรามีโอกาสได้เรียนรู้ศาสนาอื่นๆไม่เพียงแค่ศาสนาอิสลามนะคะที่ในในโรงเรียนนี้มีก็คือในเพื่อนๆของเขามีศาสนาคริสต์นะคะทั้งพุทธทั้งคริสต์ทั้งอิสลามเนี่ยอยู่ด้วยกันเขาก็มีโอกาสได้เรียนรู้กับเพื่อนศาสนาอื่นๆด้วย
มูลนิธิเพื่อการศึกษาเพื่อพัฒนามุสลิมอีสาน มีแนวทางในการสร้างชุมชนที่ให้ความช่วยเหลือ และสร้างอัตลักษณ์มุสลิมให้อยู่ร่วมกันกับคนศาสนาอื่นๆได้อย่างสันติสุข
นี่แหละท้ายนี่ ท้ายนี่ละให้มันสิแล้ว
เน้นให้การศึกษาที่ได้มาตรฐาน มีมัสยิดดูแลเรื่องศีลธรรมจริยธรรม โดยมีหน่วยงานภาครัฐคอยเชื่อมโยงให้เกิดความร่วมมือภายใต้บริบทที่แตกต่างกันของแต่ละศาสนาได้อย่างสมดุล
ครับ ครับในส่วนนี้ก็ ในคือเขาอิสลามเองเนี่ยก็พยายามที่จะเข้าถึงชุมชนนะครับเพื่อที่จะให้ชุมชนเนี่ยได้รับรู้แนวทางการปฏิบัติไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการละหมาดเรื่องของพิธีการทางศาสนาอะไรต่างๆเรื่องของอาหารการกินสุดท้ายในส่วนของโรงเรียนสันติธรรมเนี่ยก็นำนักเรียนของชาวพุทธมาด้วยแล้วก็ทางอิสลามมาด้วยเพื่อที่จะเป็นการเรียน ผสมผสานกันนะครับหลังจากนั้นก็ทำให้เด็กเนี่ยเข้าใจ แล้วก็เกิดความรักความสามัคคีเกิดความสมานฉันท์การกลมเกลียวกันระหว่างศาสนาทำให้สังคมที่โรงเรียนสันติธรรมเนี่ยการเรียนรู้ไม่มีปัญหาอุปสรรคทำให้เกิด ความรักความสามัคคีความสมานฉันท์อะไรต่างๆเนี่ยเกิดความสามัคคีกันช่วยเหลือกันซึ่งกันและกันอันนี้ถือว่าเป็นผล เนื่องมาจากเรื่องของการขับเคลื่อนจังหวัดคุณธรรมของเรานะครับเลยทำให้ ให้ในส่วนของโรงเรียนสันติธรรมเนี่ยครับได้เป็นโรงเรียนคุณธรรมต้นแบบโดดเด่นนะครับของจังหวัดอุดรธานีนะครับ
การเรียนรู้ซึ่งกันและกันมาอย่างยาวนานทำให้วิถีชีวิตและอัตลักษณ์ของชุมชนชาวไทยพุทธและมุสลิมแห่งนี้อยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขมีการพบปะพูดคุยเรียนรู้ซึ่งกันและกันและการพัฒนาร่วมกันจนเกิดความคิดเป็นหนึ่งเดียวชูชัยวงศ์พุทธถ่ายภาพเนชนกชัยคำทีมข่าว NBT สิบเอ็ด ทีวีอีสานรายงานจากจังหวัดอุดรธานี